รู้สึกว่าฝนตกเลย ว่าไง ไป เนี่ย บางคนเรียกร้องนะว่า นี่เรามานาราเราก็ถ่ายคลิปให้ ไม่ต้องห่วง เงียบมั่งเงียบกว่าปีที่แล้วอยู่เนี่ย แถวเรา ใช่ อ๋อมีเขามีไม้เนาะ เขามีไม้ยันด้วย มีไม้เพราะว่าคลองนี่ลึกนะไม่ใช่ตื้นๆตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยทุกคนใช่ เห็นได้เลยเมื่อก่อนตลิ่งอ่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมสีเขียวๆอ่ะ อันนั้นนะคือตลิ่งเก่าอันนี้คือตลิ่งใหม่เนี่ย สูงเลยสูงมาก ก็ อ๋อกระทงมีขายนะ อ๋อนู้นเขาขายกระทงตรงนู้นนี่ ใช่ไหม นั่นนะกระทงเขานี่ กระทงอยู่ตรงไหน นี่คนเริ่มมาอ๋อคนเริ่มมา ซึ่งป่านนี้เองเนาะ คนเริ่มมา เฮ้ยตอนอ๋อแต่ว่าฝั่งนู้นไม่มีคนเนาะโล่งๆเลยฝั่งนู้น ถ้าเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นตลาดตรงนี้นะคนซอยเนี้ยจะเป็นตลาดหมดเลย ก่อนอยู่มานานอยู่มานานก็ได้รู้ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นซอยตลาดทุกคนตลาดยาวไปเลย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยแต่ไปตลาดยาวไปตรงนู้นเลยแต่ว่า ปัจจุบันไม่มีแล้วทุกคนในริมคลองไม่มีแล้วนะ เนี่ย เพราะคลองเขาทำถนนเขาทำคลองใหม่ไงเขาขุดคลองให้มันลึกขึ้น แต่ถนนทรุดนะปกติแต่จริงๆนี่ถนนทรุดนะ แต่เขาน่าซ่อมแล้วแหละ เดี๋ยวจะเขาบอกว่า เพิ่งถ่ายคลิปมา2 นาทีไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว นี่เขาเรียกว่าประเพณีไทยเว้ย นี่คนเห็นไหม เหมือนกันลอยกระทง3 จังหวัดหรือลอยกระทงที่ไหนก็เหมือนกัน นี่หน้าที่ว่าเนี่ยอำเภอเมืองนะครับผมเนาะนี่บ้านผมอยู่ในเขตเมืองไง ในเขตเนี้ยชุมชนเยอะปกติอะ แต่ว่าเขาจัดงานอยู่หลายที่ไง เนี่ยก็คือแบบ ที่แท้จริงคือแบบนี้ทุกคนใช่เขาจะสวดกระทงแบบเนี้ยจริง ใช่เขาจะสวดกระทง แล้วก็จะสวดกระทงกันแล้วว่าป่านนี้เวลานี้ยังไม่ค่อยจะมีคนหรอกดึกๆก็จะมีคน นั่นบลูทูธหมดแล้วแต่เพลงก็ติดลิขสิทธิ์ เขาเริ่มเนี่ยเขาจะไม่ได้เปิด เพลงเปิดอะไรเลยยังไม่ได้เปิดเลย ใช่ กล้อง ตอนนี้เราถ่ายกับ Infinix Hot 50 Pro Plus นะครับผมเนาะ กล้องหน้ามันสลับยังไงยังไม่เป็นเลยตัวนี้ <laughs> ซื้อมาใช้เท่าไหร่วะ เกือบ2 เดือนแล้วนะคนกล้องปรับเหมือนยังไม่เป็นเลย แล้วใครมาจอดหน้าบ้านเราวะนั่นอ่ะ อ้าวรถออกไงอ่ะ อ้าว เฮ้ยจอดอย่างนั้นเราเอารถออกไงวะ อ้าว ก็จะเป็นประเพณี เนี่ยของไทยแท้ๆคือสวดพระ เอากระทงไปใส่ก่อนนะคนเอากระทงไปตั้งแล้วก็สวดพระไอ้พระก็จะสวดกระทงก่อน แล้วก็มาลอยแต่ว่าบางคนภาษาสมัยนี้เขาลอยไปเลยไม่ต้องสวดมนต์อะไรมี นะทุกคน ขอกลับบ้านก่อนมันฝนปรอย <laughs> กลับบ้านก่อน ไม่อยากให้คนรู้ว่าอยู่พิกัดจุดไหนด้วย แต่โดน แล้วโดนตามโดน อีกเอาวะขออนุญาตหยุดคลิปก่อนแล้วกัน